การทำงานนะครับ ของพวกเราในห้วงเวลานี้ ก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตท่านผอ.โรงเรียน นะครับได้กรุณาอันที่หนึ่งเลยนะคือ ทางเขตพื้นที่กับโรงเรียนเนี่ย ผมก็อยากให้พวกเรามาร่วมกันตั้งแต่สปท.ผมก็ได้สั่งการไปแล้วว่า ในห้วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะยุ่งสารวนอยู่กับการ ป้องกันการแก้ไขปัญหาว่าทำไงจะเกิดความปลอดภัยทำยังไงเด็กเราจะได้เรียนอย่างมีคุณภาพ ก็อยากจะให้ ลดนะครับภาระในเรื่องของ ที่ไม่ใช่งานจำเป็นสำคัญในห่วงนี้ นะครับให้พยายามลดลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งผมก็ได้ให้ทางผอ.สำนักแต่ละสำนักเนี่ยนะครับ ได้ไปดูว่ามีอะไรที่เรายัง ให้เขตให้โรงเรียนดำเนินการที่เป็นภาระอยู่ในตอนนี้เราจะช่วยลดภาระกันได้อย่างไรอันนี้เรามาช่วยกัน แล้วถ้าหากเขตหรือโรงเรียน มีประเด็นไหนที่อยากจะสะท้อนเป็นข้อมูล ก็อยากให้ท่านส่ง กลับมาที่ผมได้รับทราบด้วยนะครับอันที่หนึ่งคือเราอยากลดภาระที่งานไม่จำเป็นลง เราจะทำเฉพาะเท่าที่จำเป็น และเร่งด่วนเท่านั้นถ้าไม่ทำจะเกิดความเสียหาย อันนี้ก็ก็ขอว่าเอาหลักอย่างนี้ก่อนในช่วงเบื้องต้น ประเด็นที่สองเรื่องการจัดการเรียนการสอน วันนี้เราจะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนของพวกเราเนี่ยแน่นอนออนไซต์ เป็นท่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะครับเราจะต้องใช้วิธี on วิธีอื่น ทีนี้พอ on วิธีอื่นเนี่ย นะครับโรงเรียนก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเนี่ย ผมอยากจะขอให้ท่านนะผมขอสรุปเป็นเป็นห้าประเด็นว่าในเวลาสอนปกติเนี่ย เราก็จะแบ่งตารางสอนกันเป็นตารางเป็นวิชาสอนทุกวิชาครบตามหลักสูตรเต็มตามเวลา อันนี้คือเวลาปกติ อันที่สองเราจะสอนทุกตัวชี้วัดเพื่อวัดทุกตัวชี้วัด การนับเวลาเรียนเราก็จะ นับเฉพาะ การมาเรียนในชั้น ในแต่ละวิชาเราก็มีการบ้านวิชาใครวิชามัน แล้วสอบเราก็มีสอบ ทั้งสอบในห้องเวลาเรียน สอบเก็บคะแนนสอบกลางภาคสอบปลายภาค อันนี้คือ เราเรียนอยู่เดิมปกติ แต่พอมาอยู่ในช่วงโควิดเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ปรับเช่นสอนทุกวิชา มาเป็นการสอนเฉพาะวิชาหลักวิชาอื่นบูรณาการได้ไหมการที่เราจะวัดตัวชี้วัดทุกตัวเราก็มาเน้นวัดเฉพาะสิ่งที่ต้องรู้ได้ไหม แล้วก็บูรณาการกันในการวัดการนับเวลาเข้าเรียนของนักเรียน แทนที่จะนับเฉพาะอยู่ในห้อง เราก็นับทุกครั้งที่เขาเรียนรู้ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนถ้าเขาเรียนรู้ก็ถือว่านั่นแหละเขากำลังเรียนรู้กำลังศึกษาอยู่การบ้านเราเคยให้เป็นรายวิชา เรามาให้เป็นลักษณะเป็นโครงงานได้ไหม ที่ได้ทำทั้งทุกวิชารวมกัน และทำให้งานนั้นสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันการวัดประเมินผล ก็แทนที่จะใช้แบบทดสอบ เรามาใช้เน้นการเก็บเป็นหลักฐาน นะครับการเรียนรู้ มากกว่าที่จะไปทดสอบได้ไหม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยากจะ สื่อสารทำความเข้าใจ ให้กับ ท่านผู้บริหาร เพื่อนครูได้ปรับแนวคิดและปรับเปลี่ยน และประเด็นที่สามนะครับนอกจากเราจะดูแลเรื่องการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ผมก็อยากให้คุณครูทุกท่าน ได้ดูแลนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของตนเอง และคนในครอบครัว ก็เรียนว่าเมื่อเราไม่ได้ไปโรงเรียน เราอยู่ที่บ้าน เราสอนจากที่บ้าน หรือเรามีความจำเป็นต้องไปเยี่ยมนักเรียนเป็นครั้งคราว ก็ขอให้ท่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติตามที่ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆ อะไรพวกนี้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยากให้ทำอย่างจริงจังและเข้มข้น แล้ว ในขณะเดียวกันนะครับก็อยากให้ท่านได้แสวงหา นะครับในการที่จะช่วยกันรองรับที่จะ เตรียมตัวที่จะฉีดวัคซีนที่ป้องกันนะโรคต่างๆก็อยากจะให้พวกเราได้ได้ช่วยดูแล